สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อยู่กับผมช่อง YouTube ว.วาวล์วัยรุ่นทำนาครับผม วันนี้ก็ อยู่ทุ่งนาอีกเหมือนเคยครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ พอดีกำลัง เช็ครถเกี่ยวครับ เตรียมเกี่ยวข้าว ก็ เป็นไปตามคาดการณ์ครับ ล้มหมดแล้วครับ ข้าว ล็อกนี้ เหลืองแล้วครับ น่าจะได้เกี่ยวก่อนเพื่อนเลยล่ะครับเนี่ย เพราะว่า มันเหลืองกว่าเพื่อนเลย ดูครับ โหคะน้าก็รกมากเลยครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองเริ่มนี้แล้วนะ ก็ น่าจะเดินลงไปลึกไม่ได้ครับ คะน้ารกมากเลย ดูครับ ก็ น่าจะประมาณสักสองอาทิตย์ครับ น่าจะพอเกี่ยวเลย ดูสิครับ เนี่ยดูมันเหลืองแล้วนะครับ ส่วนแปลงข้างๆเขาเกี่ยวไปแล้วครับ ข้าวแปลงนี้ถือว่าดีครับ งามเลยแหละ สวยงามครับ เดินบนคะน้าไม่ได้เลยครับ ข้าวมันล้มครับ บางที่ก็ยังเขียวอยู่ครับ บางที่ก็ เหลือง เหลืองกล้วยเลยครับ ก็ ถือว่า สมดังตั้งใจเลยครับ ข้าวแปลงนี้ ครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับ แต่ตรงนู้นไม่ล้มนะครับ จะล้มอยู่แค่ตรงที่น้ำเยอะๆครับ นาแปลงนี้นี่ปูเยอะมากเลยครับ รถเกี่ยวก็เช็คใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือประกอบราวใบมีดก็เสร็จครับ ถือว่า ตรงนู้นยังไม่ล้มนะครับ ข้าวล้มแค่ตรงเดียวครับ ได้ข่าวว่าปีนี้ข้าวราคาดีครับ แต่ว่าราคาก็เริ่มตกแล้วครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับ เวลาจะเกือบจะหกโมงแล้วครับ ก็ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แปลงข้างๆกันนี่ก็เหลือง เริ่มเหลืองนะครับ แต่ของผมเหลืองกว่านะครับ เพราะว่าของผมน่าจะหว่านก่อน เกือบเป็นเดือนเลยครับ ดูสวยงามนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ